อันใดครับ บักหอยบ่
บักคอกิ้ว
บักคอกิ้ว โอ้ กินอยู่เด้ กินอยู่ครับ กินอยู่ แต่ว่าบ่กินหลายดอก กินเพราะว่าเป็นยานี่ล่ะ ป๋ากินอยู่บ่
โอ้ย เรียบร้อย
อย่าล้อติว่าแต่มี <laughs> แม่บ้านบ่ฮ้ายบ่ครับ
ตีพู้นแล้ว
แม่บ้านบ่ฮ้ายบ่ ยามเฮากิน แม่บ้านฮ้ายอยู่บ่ ยามเฮากินแหม
ฮ้ายแล้วเมียผม
บ่ฮ้าย โอ้ แสดงว่าเมียเข้าใจแล้ว เพราะว่ากินแล้วก็กลับบ้านไปก็นอนกอดเพิ่นคือเก่า <laughs>
อยู่ยามนี้ โอ้ย
เออ
อยู่ยามนี้ว่าปีใหม่
เออ ไปอยู่ไสครับ ไปอยู่ยามอยู่ไสปีใหม่
นะ นำ พอตู้นี่แหละ
อ๋อ ครับ เฮ็ดเพื่อสังคมพร้อม นี่นะครับ มื้อนี้ผมก็พามาเล่นท่งนะครับ นี่แหละครับ คนแบบว่ามีจิตสาธารณะนะครับ พ่อเพิ่นก็เป็น ชลบ นำนะครับ ชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านนะครับ เป็นคนที่แบบว่า เสียสละ เสียสละเพื่อคนส่วนมากนะครับ นี่ครับ เป็นตัวอย่างที่ดีนะครับ เดี๋ยวอีกจักหน่อยนี่ก็แล้วละมั้งนี่ บ่พอครึ่งชั่วโมงเนาะ นี่ครับ หลายคนนะครับ อากาศก็บ่ฮ้อนปานใดครับมื้อนี้ นี่ครับ นี่ครับ บางคนก็มีของไปนำนะครับ พ้อปลา พ้อบักหอย ก็เก็บใส่ของ เอาไว้ปิ้ง ไปเฮ็ดป่นนะครับ นี่ครับ วิถีชีวิตของคนภาคอีสานนะครับ แต่ว่าคนภาคอีสานก็บ่แม่นว่าสิเฮ็ดนาหมดครับ ซุมื้อนี้ก็อาชีพก็กว้างละ บางคนก็เรียนจบหมอ จบแพทย์ เป็นตำรวจ เป็นเจ้าเป็นนายก็บ่ได้เฮ็ด ก็คันมาเฮ็ดก็คือมาแบบว่า กลับมาบ้านจั่งซี้ จั่งมาซอยพ่อซอยแม่เฮ็ดนะครับ ซึ่งถามว่าเกษตรกรหรือชาวนาซุมื้อนี้ก็บ่แม่นว่าเฮ็ดแต่นาคือแต่เก่า ก็มีอาชีพเสริมหลายอย่างนะครับ ก็เหมือนเจ้าของนาเนี่ยครับ ป๋าเซ็งก็มีลูกชายจั่งซี้ ลูกชายเพิ่นก็มีรถไถ ฮอดยามไร่ยามนาก็ไปไถรับจ้าง ไร่ละ 300 จั่งซี้นะครับ แล้วก็เลี้ยงหมู มีฟาร์มหมูอยู่บ้าน ก็เงินก็เข้าหลายทาง คันช่วง ช่วงหน้าแล้งเนี่ยครับก็ไปรับจ้าง เฮ็ดงานก่อสร้าง คือซุมื้อนี้โลกมันเปิดกว้างนะครับ มันเข้าถึงกันหมดแล้ว มันเห็นหมดแล้ว นี่นะครับ อากาศก็บ่ร้อนปานใดครับมื้อนี้ เฮาสิสังเกตเห็นว่าเถียงแถวนี้เพิ่นสิบ่เฮ็ดใหญ่นะครับ เพิ่นก็สิเฮ็ดน้อยๆ พอแต่หลบฝนนี่ครับ เอาเสาขึ้นสี่ต้น แล้วก็ต่อเฉลียงออกไปอีกสองต้นครับ พอได้ฮ่มหลบฝนได้กินข้าวนะ เพราะว่านานี่อยู่ใกล้บ้านนะครับ เฮ็ดแล้วก็เข้าบ้านจั่งซี้นะครับ บ่ได้ว่ามานอนประจำอยู่คือสมัยแต่ก่อน นะครับ บ่าวก้า ดำให้มันคือยามกินข้าวแหน่
อย่างทหาร เฮ็ดงานปานคนป่วย
นั่นนะครับ เสื้อส้มๆ นั่นบ่าวเพชรนะครับ นี่ เจ้าของนานี่แหละครับ ลูกชายหล้าป๋าเซ็ง เถ้าแก่รถไถ
นี่รถไถ
โอ้ ปีนี้ว่าสิออกอันรถเกี่ยวเด้เนาะ <laughs> รถอัดฟางก่อน รถอัดฟาง มาอัดนี่แหละครับ เกี่ยวข้าวแล้ว อัดฟาง ก้อนละ 15 บาท 17 บาท แล้วแต่เฟืองนะครับ คันเป็นเฟืองแบบว่ารถแล่นปั่นขึ้นมาก็สิก้อนละประมาณ 15 บาทนี่ครับ คันเป็นกองเฟืองที่รถนวดก็สิแพงขึ้นมาอีก ก็สิประมาณ 17 บาท เพราะว่าต้องใช้แรงงานคนในการที่แบบว่าหอบเฟืองไปใส่เครื่องอัดนะครับ ก็อยู่ที่ว่าการใช้แรงงาน ความยุ่งยากของมันอยู่กับราคานะครับ นะครับ ไฮ่นี่ก็ใกล้สิแล้วละ สังเกตง่ายๆ ครับ เริ่มหันดากเข้าหากันแล้วเนี่ย หันดากเข้าหากัน ชนกันนี่แสดงว่าแล้วละนี่ ครับ อ้าว ทางนั้นก็เปิดฟังคลื่นวิทยุ 96.50 เรดิโอนะครับ บ่าวลือลำปาวนะครับ ครับ นี่ครับ FC บ่าวลือลำปาวครับ
นำพาบรรยากาศความม่วนซื่น คือเก่านะครับ
นะครับ ป๋าเซ็งนะครับ
9 นาฬิกา
ขอเพลงอยู่บ่มื้อนี้
ไปจนถึง 10 นาฬิกานะครับ
ยังเนาะ
หรือเปล่ารับใส่ตั้งแต่ไม่ 96.50 เมกะเฮิรตซ์
นี่นะครับ
NKP Radio นะครับ
96.50 นะครับ
สถานีวิทยุกระจายเสียง NKP Radio โดยพิติเมืองนครนะครับ
บ่าวลือลำปาวนะครับ
เป็นผู้ควบคุม ดูแลการผลิตรายการนะครับ
คนกาฬสินธุ์หากิน
และออกอากาศ
เมืองนครนะครับ
ทาง
นี่ครับแฟนคลับนะครับ
เว็บไซต์
ป๋าเซ็งครับ
ทั่วโลก
เป็นทั้งแฟนคลับ
และคลื่น
เป็นทั้งผู้ติดตาม
96.50 เมกะเฮิรตซ์ ที่พี่น้องกำลังติดตามรับฟังกันนะครับในช่วงนี้เนาะ
เป็นทุกอย่าง เนาะ
ทักทายกันตอนสายๆ
<laughs>
คือสิลงเวียกลงการลงงานกันแล้วเนาะพี่น้องเนาะ
อันนี้วิทยุรุ่นนี้เขาว่าจุ่มน้ำเนี่ย ได้แม่นบ่
หลังจากที่
แม่นบ่ป๋า
พี่น้องได้ฝนลงมาพอสมควรนะครับ
จุ่มน้ำได้อยู่บ่
ในช่วงนี้ก็ได้
เอ้า
พอได้ปั่นเขาในเรื่องเปล่า
จุ่มได้อยู่แต่เขาบ่ได้ว่าตายบ่ตายเด้วิทยุนี่
พอจะได้ดำนาเนี่ยว่าสัน อาลกุลคนทางพุ่นนะครับพี่น้องทาง
จุ่มน้ำได้บ่ จุ่มปุ๊บนี่เสียงอันดีเจนี่สิหวานขึ้นกว่าเก่าเขาว่า
โชคอำนวย พี่น้องทางคำสว่างเป็นยังไงเนาะเสี่ยวไงเกยฮะ
อ๋อ บ่แม่นเนาะ
นะครับแม่แต้มเป็นไงแม่แต้ม
เออ
<laughs>
<laughs>
อันยังฟ้าน้ำแข็งพูด
เออ
หรือว่าทาง
โลกาจั่งใดให้แบบว่าบ่เมื่อยให้มีความสุข ใช่ไหม
ทางวัง
โลกาแนวใดให้มีความสุขแบบว่าแดดก็ซ่างมัน
ดูดน้ำไม่ใช่นี่ หรือลำเปล่าดูดน้ำเด้
ก็บ่
พอเฮ็ดได้อยู่เนาะก็บ่เมื่อยปานใด
เออ พอเฮ็ดได้เนาะ มื้อนี้ก็แดดบ่ได้แรงปานใด
บ่เมื่อยปานใดหั่นแหละวานนี้มันบด
ทางผู้ใหญ่ยงน้ำเด้
อ๋อ
ในกุลคนนะครับตอนนี้ก็กำลังเร่งงานรายการนะครับเพื่อที่จะ
นั่งไปนี่แหละหักเตะบ่ได้ใจปานใด
อืม
ให้ทัน
เออ
เวลากับฟ้ากับฝนในช่วงนี้ซึ่งเป็นพยากรณ์ไว้ว่า
ถ้าอยู่เฮ็ดสองคนก็
จะมีฟ้ามีฝนไปจนถึงประมาณวันที่
มีหมู่เว้าเนาะ เออ
29 นะครับ
แต่ว่าอย่าเตะอัน
พอได้อยู่น้องพี่น้องนะพอได้
ขี้ดินใส่หัวกันเด้อล่ะ เออ มันสิวงแตก เออ
ขอบคุณทุกการติดตามรับฟังคือเก่านะครับขอบคุณผู้มีรายการผู้ใจดี
นี่แหละครับ
ให้การนำเสนอผลักดันสู่รายการ
เฮ็ดไร่เฮ็ดนาก็ นี่แหละครับ คนบ้านเราก็
ลืมเป่าได้มาบอกมาจานะครับ
อาศัยวิทยุนี่แหละครับ เปิด
บริษัทนครพนมลูกทุ่งไทย
ฟังเพลงไปนำ เฮ็ดเวียกไปนำ
ให้โอกาสลืมเป่ากับเบาสอยอนะครับน้องไซลา
เพิ่นกับหมู่
ครับ อยู่กับพี่บ่าวลือลำปาวนะครับ
ตอนนี้ให้สอยอไปเฮ็ดหน้าทาสักกัน
ผู้บ่าวเสียงหวาน
สลับสับเปลี่ยนกันเข้ามานะครับ
ไปไสบ่มีอดตายครับคนผู้นี้
ขอบพระคุณสมชายการช่าง
ไปไสก็มีข้าวให้กิน
สำรวจนะครับ
เพราะว่ามีเงินซื้อ
แก้ไขปัญหาเรื่องของ
เออ เออ
รถยนต์ทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับ เสียสมชายนี่เป็นเก่ง รู้จักบทนะครับสองสอน
แล้วไร่นั้นก็สิมาลง
ของปัญหารถที่เกิดขึ้น
ไร่ นี้ต่อนะครับ เพิ่นก็สิย้ายข้าวไว้เป็นจุดเป็นจุดเป็นจุดเป็นระยะระยะนะครับ
บางทีบางที่ ปัญหาเล็กๆน้อยๆนะครับ
กะว่าข้าว
แต่ว่ามันไปให้ตัวอื่น
ดำหมดนี่ก็หยิบขึ้นต่อเลยนะครับ
ยากจังสิ เสียสมใจก็ต้องแนะนำพี่น้องนะครับ
โอ้ บักหอยหลายอยู่ไร่นี้
สาเหตุจากเล็กน้อยบางเทื่อบางทีนะครับซื้อกบบางตา
นี่ครับ หอยเชอรี่นะครับ
ไม่ได้เพ่งนะครับบางเทื่อบางทีก็ได้
นี่ครับ หอยหมู่นี้
เปลี่ยนอะไรตัวน้อยๆตัวเดียวเท่านั้น
มันก็สิใหญ่พร้อมข้าวนะครับ ข้าวใหญ่ขึ้นมามันก็สิ
เล่าก็ได้
มาออกไข่ เป็นไอ้สีชมพูนะครับ อยู่นำกอข้าวเนี่ยครับ
พวงมาลัยซ้ายและพวงมาลัยขวา
เป็นอันตรายต่อ
สมชายการช่าง
ข้าวนะครับ
ดูแลในระบบไฟของพี่น้อง ซึ่งไฟต้องเสถียรนะครับ ไฟต้องนิ่ง ไฟต้องถึก
นี่แหละครับพี่น้อง วิถีชีวิตของชาวอีสาน ลูกอีสานที่แบบว่า
ไฟเกิน ไฟบ่พอ
มีไฮ่มีนา ถึงยามฝนตกฝนหยังมาก็เฮ็ดนา
ธรรมดา หรือว่าจะเป็นระบบความเย็น
เป็นเรื่องปกตินะครับ มื้อนี้ผมก็
ดีบ่เซาแอร์นี่นะครับ
ฝากคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ซับสไครบ์นะครับ และผมจะเฮ็ดคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งออกมาเรื่อยๆนะครับ นี่ครับ เจ้าของนาครับ ไอ้หนุ่มรถไถคูโบต้า จักแรงเกาะ 40 เนาะ เบิดงวดแล้วบ่ เอาได้พ่อกับลูกนี่ผู้ใดหล่อกว่ากันนี่ นี่นะครับ
I will run, I will climb, I will soar. I'm undefeated. Oh, jumping out of my skin, pull the cord. Yeah, I believe it. Oh, the past is everything we were. Don't make us who we are. So I'll dream until I make it real, and all I see is stars. It's not until you fall that you fly. When your dreams come alive, you're unstoppable. Take a shot, chase the sun, find the beautiful. We will glow in the dark, turning dust to gold, and we'll dream impossible. Possible. And we'll dream impossible. I will chase, I will reach, I will fly until I'm breaking, until I'm breaking out my cage like a bird in the night. I know I'm changing, I know I'm changing it into something big.